ลูบหัวให้ก็สึกขาลาเพศไปก่อนดิ พระพุทธเจ้าเลิศกว่าใครใดๆในสามแดนโลกธาตุ ดูที่นี่วันเปิดโลกธาตุนี่วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์นี่วันนี้ช่วงเช้าดูที่วันเปิดโลกธาตุสามแดนโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและรูปภพรวมกันเป็นผืนแผ่น เดียวกันเหมือนกับ ผืนเสื่อ พระพิจารณาดิ เปิดนรกเห็นกันเทวดาเห็นกันพญาครุฑพญานาคตลอดพรหมโลกเห็นกันหมดดูที่ต่างไปก็ต่างปรารถนาที่จะเป็นพระโพธิญาณเยอะขนาดไหนนะเอ้าแล้วพิจารณาดูที่ แล้วไปยังไปกราบฤาษีที่เอ้าแล้วพวกเธอตกต่ำขนาดไหนเอาพิจารณานะ อันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่แต่พูดให้ฟังนี่ก็คือพุทธศาสนา พ่อเราเลิศประเสริฐขนาดนั้นแต่ขี้ขาดตาเขาก็สึกขาลาเพศไปดิใช่ไหมล่ะ ก็ไปเป็นสาวกของท่านฤาษีที่ไม่ได้ว่าอะไรนี่นั่นท่านฤาษีทำฌานทำญาณได้ไปพรหมโลกก็มีนี่อ้าวถ้าอยากไปก็ไปที่แต่นี่พุทธศาสนานะ ผ้าเหลืองของพวกเธอคือของใครเอาพิจารณาที่ นั่นวันเปิดสามในโลกธาตุนั่น วันโลกธาตุหวั่นไหวที่พระพุทธเจ้าลงเสด็จจากดาวดึงส์ลงสู่โลกมนุษย์นี่เอ้าเราจะใช้คำว่าโลกธาตุหวั่นไหวนี่แหละแล้วใครจะว่าไงก็ตามนะ นั่น นรกเปิด เดี๋ยวขนาดไหนล่ะเอ้า นี่หรือผู้เลิศในไตรโลกธาตุนี่ เอ้านรกก็เห็นโอ้นั่น ไฟนรกนี่ดับชั่วคู่ชั่วคราวเลยนะนี่เห็นกันโอ้ยหมอบเลยนะนี่มองเห็นพระพุทธเจ้านี่สัตว์นรกนะหน้าคุดคนทันที่อยู่ลึกแล้วก็เห็นกันเห็นกันดูที่ทุกขติภูมิสุคติภูมิเห็นกัน มนุษย์ก็เห็นไอ้ไอ้พวกนรก ดูที่นรกก็เห็นมนุษย์นั่นดูที่มนุษย์เห็นเทวดาเทวดาก็เห็นมนุษย์พวกสัตว์นรกก็เห็นเทวดาเห็นกันหมดดูที่ ทั้งกามภพรูปภพและรูปภพนี่ไหลรวมกันเป็นเสื่อผืนเดียวดูที่เอาใครจะว่าไงใครจะค้านก็ค้านนะนี่เราเทศด้วยความเคารพเทิดทูนในศาสดานี่พอถือว่าวันนี้เป็นวันปรวนาปาวนาออกพรรษานี่แล้วจะว่าไงล่ะ นี่ลูกเขาพูดให้ฟังเราก็กระเทือนใจนะ นี่ถ้าขี้ขาตาขาวอย่างนี้มันก็สึกขาลาเพศไปใช่ไหมล่ะแล้วมาบวชทำไม อันนี้พุทธศาสนานั้นเลิศประเสริฐข้อสามแดนโลกธาตุโลกธาตุคือพุทธเจ้านี่เลยสอนลูกสอนหลานนี่สอนแบบไหนเอ้าพิจารณาดูที่ นี่นั่นเห็นมาลูกศิษย์มาวันนั้น นั่นพระรูปนี้ไม่ใช่พระธรรมดาด้วย เป็นพระที่ลูกศิษย์ลูกหากราบเยอะด้วย นั่นดูที่เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เจ้านี้เป็นผู้พาไป ก็นึกว่าจะไปเยี่ยมเยียนกันที่ว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นฤาษีว่างี้นะ เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มียศเขาพูดให้ฟังมาวันนั้นน่ะ ที่ไหนได้พอลงจากรถปั๊บนี่ โน่นคานไปกราบฤาษีโน่นดูที่พิจารณาที่พวกเรานั่น แล้วชาวพุทธนี่มันกระเทือนใจไม่ทั่วโลกนี่เอาพิจารณานะ นั่นแล้วเห็นพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาอะไรแล้วพวกเธอบวชหาวิมานอะไรเอาพิจารณานะอันนี้เราพูดถึงวันโลกธาตุหวั่นไหววันนี้นี่ไงจะพูดถึงว่าโลกธาตุหวั่นไหวนี่เราพูดเองนะและใครจะว่ากันก็ตามนี่นะ นั่นพระพุทธเจ้านี่เสด็จลงจากดาวดึงส์จำพรรษาสามเดือนไตรมาส นี่ขนาดไหนสามเดือนไตรมาสฝูงชนเป็นล้านอยากจะเห็นพระพุทธเจ้า ในบางวันพระพุทธเจ้าก็แสดงนิมิตให้เห็นกำลังโปรดเทวดาก็ให้โลกมนุษย์เห็นดูดิ นั่นแหละเวลาที่โปรดเทวดานี่พระเจ้าก็แสดงนิมิตเหมือนกับทางโลกนี้เห็น ทางเทวโลกเลยเอ้าจะว่าไงเอาพิจารณาดิ เลิศประเสริฐขนาดนั้นพุทธเจ้าเรานี่พวกเรามันขี้หมูลาขี้หมาแห้ง นั่นเป็นอย่างนั้นกระเทือนใจไหมล่ะพวกเราชาวพุทธผู้ที่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองเนี่ย อันนี้เราพูดให้ฟัง นั่นไปธุระนี่ลูกศิษย์ลูกหาพูดให้ฟัง